โอ้ย มันทำทรงเซียนคือหลาย กูบ่ให้ชนะจักตาก่อนนะ
เฮ้อ ข่อยคือเฮ็ดแนวนั้น เอ้า สองบ้านนอก
ตรงไหนเช็ดแห้ว
เห็นโตแล้ว ความที่เขาอันสวิง
สองเท่า อยู่ไส
ตัวใหญ่เนาะ
อยู่ไส
สวนป่าครับ ว่ามันเกือบ 2 โล ว่าโลอัพ โลกว่าพุ้นละ ไอ้ปลานิลตัวนี้ ไอ้ปัด
ขาด
กำลังกี่เข้าสวิงแล้ว เออ มันเกี่ยวขีบหลังน่ะ อีกตัวที่สองนี่เกี่ยวคือกันเลย นี่ก็ปลาเกี่ยวเลย สรุปแล้วบ่ได้ยักตัว
เห็นในรูปเลย ในตัวนึงไว้ดิ
เห็นในรูปเมื่อมาอยู่ตอนดึงแล้วมั้ง นี่ของผู้ใด
เฮ้ย
มันบ่ได้จักโต
ไปหยังน่ะ
มาไปสายน้ำแล้วเนี่ย จนส่งเด็กน้อยไปเฮ็ดธุระเฮ็ดไฟเอาเรียบร้อย เพราะว่าพูดเลยลงเบ็ด 9 โมงพอดีนะ แต่ซุมนั้นได้คนละหลายตัวแล้ว เจ็ดแปดตัวแล้ว คนนั่งข้างๆ เซียนหมาก็ได้ประมาณสี่ห้าตัว
เซียนหมานะ
ครับ
มื้อนี้เลยเมื่อวาน
มื้อนี้
มื้อนี้เก็บตกอีก
เก็บตกบ่อ ไอ้บ่อหลังๆ ไอ้ปลาตัวใหญ่ดี
งามเลยทีเดียว โอ้ เพิ่นตบมือเพิ่นว่าเพิ่นชนะเลยเด้อ เงือดคัก เอา เอา
อ๋อ ข่อยคือลงทุนด้วยเนี่ย ลงก็ลง ลงก็ลง
โอ้ พอทันไปแล้วเว้ยตัวนี้
เราทั้งหมด
ไปตัวนี้ดีกว่า
โอ้ย
หมาคนหายปวดเกะกะ
กล้าไหมสองแรกสองแรกหนึ่งสองแรกหนึ่งตัวแล้วมึง
เอา
เอารวดเดียว
อืม
เอาเป็น
เอาเลยบ่
อืมสองแรกหนึ่ง
นี่
เขามีฮอตนะ
มีฮอดก็สร้างแล้ว
เอาจะดูเด้อ
ยากเกิน ขีดเดียว โอ้
จำไม่ทันเนาะ
เจ้าสิย่างจังได๋บัดนี้
อืม
รู้ตาย
สองเท่าเลยป่ะ
เรียบร้อยสองเท่า สองเท่าฮอตได้เปรียบเลย
โอ้โหเหยียบเราไปได้เสียบจ้ะ มัน
เพิ่นชนะเด้ เพิ่นชนะเด้เพิ่นก็ได้เสียบ
เออ
นั่นน่ะ กูขี้เกียจเด้ น่ะ จ้า
เอาไปที
เอาแล้ว
เออ